สวัสดีค่ะ กุ้งนิสสันนะคะ วันนี้กูพามาชมรถก่อนที่กูจะส่งมอบกันนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะกูเพิ่งแต่งล้อแม็กมานะคะเลยอยากมาให้ชมกันเต็มๆเลยนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ มาที่ล้อแม็กกันก่อนเลยนะคะล้อแม็กรุ่นนี้นะคะคือ SSW นะคะ เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ส่วนแคลิเปอร์ที่เราเห็นนะคะ เป็นแคลิเปอร์สีเขียวค่ะ คือบางท่านนะคะ ยังไม่เคยเห็นว่าถ้าพอแต่งแคลิเปอร์สีเขียวแล้วอ่ะมัน match กันไหมกูจะบอกว่าพอแต่งออกมาแล้วอ่ะดูโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็ดูสวยจริง ๆ ค่ะ เผื่อว่าเป็นไอเดียให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อยากจะแต่งแคลิเปอร์แล้วไม่มั่นใจนะคะ สีเขียวสว่างสวยค่ะ อันนี้ confirm เลย ขนาดยางของเขานะคะคือ 20545 R17 ยางที่ใส่คันนี้นะคะ คือยางของเลนโซ่เลยค่ะ ลองด้านข้างนะคะ เป็นชุดแต่งทรง ignite นะคะ ทรง ignite เขาได้ในเรื่องการขับง่ายนะคะ ขับคล่องและการรับประกันของเขาอะค่ะ ก็คือรับประกันเท่ากับตัวรถของเราเลยนะคะ ส่วนสปอยเลอร์ค่ะ จะเป็นสปอยเลอร์สีดำเงานะคะ ตัดกับสีขาวมุกเลย รุ่นนี้นะคะคือ Almera VL ชุดแต่ง ignite ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นท่อคู่นะคะ วันนี้นะคะกุ๊กก็พามาชมชุดแต่งนะคะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ก็เรามาดูกันแบบเต็มๆเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ